ตามสัญญาที่ได้ให้ไว้ในคลิปที่แล้วนะครับว่าเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างกิจกรรม หรืองานมอบหมายที่ให้นักเรียนพิมพ์ตอบกันนะครับ ในคลิปนี้ครับ สร้างงานมอบหมายในเว็บไซต์ Seesaw ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในคลิปนี้นะครับตามที่ได้พูดเอาไว้ในคลิปที่แล้ว ว่าเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างกิจกรรม หรืองานมอบหมาย ที่ให้นักเรียนพิมพ์คำตอบ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้เหมือนเช่นเคย ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปเรียนรู้กันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากจะให้ทุกท่านที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ เกี่ยวกับการใส่สัญลักษณ์นะครับ หรือไอคอนที่เป็น text code แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ทำงานได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อยากจะให้เตรียมใบงานนะครับ ที่จะใช้เอาไว้ก่อนเพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะครับ หลังจากที่เราเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างครบพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะกดไปที่ปุ่ม Add ครับ แล้วกดไปที่ Assign Activity นะครับ เหมือนเช่นเคยครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มที่เขียนว่า Create New Activity กดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขออนุญาตคัดลอกมานะครับ สิ่งที่เตรียมไว้อันนี้เป็นกิจกรรมที่ สาม ก็แล้วกันนะครับ คำศัพท์พื้นฐานน่ารู้นะครับ แล้วก็คำชี้แจงผมจะเป็นประมาณนี้นะครับ คำชี้แจงคือจงทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ หนึ่ง คลิกหรือแตะที่ปุ่มนะครับ Add สอง คลิกหรือแตะที่ปุ่ม Label นะครับ เพื่อที่จะพิมพ์ข้อความ Label ก็คือตัว T นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นไอคอนขึ้นมานะ ข้อที่สามนะครับ พิมพ์คำตอบที่ถูกต้องลงไปในงานให้ครบทุกข้อนะครับ และข้อที่สี่ คลิกหรือแตะที่ปุ่มเช็คนะครับ หรือเครื่องหมายถูกเพื่อส่งงานให้กับคุณครูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เหมือนเช่นเคยครับ เราจะกดไปที่คำว่า add template for student นะครับ กดคลิกเลย แล้วก็กด upload นะครับ select from computer ครับ แล้วก็ทำการเลือกใบงานเข้ามานะครับ กด open เลย แล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ คำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ไม่ต้องพิมพ์นะครับ เพราะว่าเราพิมพ์ไว้ในส่วนของคำชี้แจงแล้ว ในใบงานที่เรานำเข้ามาเป็นรูปภาพเนี่ย ก็ แนะนำว่าไม่ต้องพิมพ์อะไรนะครับ เพื่อที่จะง่ายด้วยนะครับ หลังจากนั้นกดเครื่องหมายถูกเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ชื่อของกิจกรรมคำชี้แจงนะครับ แล้วก็รูปแบบที่จะให้นักเรียนทำนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ให้กดที่ปุ่ม Save ด้วยนะครับ โอเค เราจะกดที่ปุ่ม Save นะครับ หลังจากที่กดที่ปุ่ม Save แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ ต่อไปก็ Assign เลยครับ มอบหมายให้กับนักเรียนนะครับ จะขออนุญาตไปไวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราได้เรียนรู้กันมาถึง สอง คลิปแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปที่ สาม เกี่ยวกับการมอบหมายงาน เพราะฉะนั้นจะไวหน่อยนะครับ โอเคครับ งานของครูเรียบร้อยแล้วนะครับ จะขึ้นเป็นในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับว่าขึ้นเป็นไอคอนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนักเรียนไปทำงานของคุณครูกันครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของนักเรียนนะครับ นักเรียนก็จะมาในส่วนของ แท็บ Activity นะครับ แล้วก็เมนู To Do ก็คืองานที่ยังไม่ได้ทำนะครับ หลังจากนั้นกด Add Response นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเจอนะครับใบงานที่คุณครูได้มอบหมายมานะครับ ทีนี้จำได้ไหมครับว่าคำอธิบายของครูเนี่ยคืออะไรนะครับ คุณครูให้ทำอะไรบ้าง ถ้าจำไม่ได้ก็กดไปที่ View Instruction นะครับ กดคลิกเลย อ๋อ ข้อที่หนึ่งครูบอกให้แตะที่ Add ใช่ไหม ข้อที่สองครูบอกว่าให้คลิกหรือแตะที่เมนูตัว T นะครับ อ่า โอเค รู้แล้วนะครับ ข้อที่สามคือพิมพ์คำตอบที่ถูกต้องลงไปครบทุกข้อ ตัว T อยู่ตรงนี้ครับ กดคลิกเลย อ่า ก็จะพิมพ์แบบนี้นะครับ ขออนุญาตย่อลงนิดนึงนะ ทีนี้นะครับ เวลาที่นักเรียนจะต้องการขยับเนี่ยนะครับ ครูจะต้องอธิบายด้วยว่าถ้าจะขยับได้ต้องกดด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปมือนะครับ จะทำให้ขยับได้แบบนี้ โอเคนะครับ อันนี้เป็นคานะครับ ก็พิมพ์คำตอบลงไปแบบนี้นะครับ อันต่อไปก็คลิกตัว T อีกนะครับ แล้วก็พิมพ์คำตอบลงไป D U C K นะครับ แล้วก็ทำการย่อลงนะครับ จะย่อก็เหมือนกันครับ กดที่รูปมือตรงนี้นะครับ ครูอาจจะต้องอธิบายนักเรียนก่อนนะครับ หรืออาจจะเขียนไว้ในคำชี้แจงตรงนี้เลยก็ได้นะครับ พอดีว่าผมไม่ได้ใส่ไว้นะ โอเคนะครับ ก็ลากมาแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดมีอยู่แล้วนะครับหนึ่งอันนะ จะให้ไวนะครับ วิธีการที่ง่ายคือครูเนี่ยให้นักเรียน Copy เลยนะครับ อ่าโอเค Copy นะครับ จะคลิกที่จุดตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดทำการ Duplicate เลยก็ได้นะครับ มันก็จะซ้ำขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ Duplicate อีกนะครับ หลังจากนั้นก็แก้ไขเฉพาะคำตอบนะครับ ลงไป Teddy Bear นะครับ อันนี้เป็น Teddy Bear B E A R นะครับ อันนี้เป็น ball นะครับ โอเค ขออนุญาตพิมพ์เป็นตัวอย่างเพียงแค่ สี่ ข้อเท่านั้นนะครับ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ก็กดไปที่ View Instruction นะครับ View Instruction นะครับ ลิ้นเริ่มรัวแล้ว โอเค เมื่อทำเสร็จแล้วครูบอกว่าให้กดที่เครื่องหมายถูก ก็กดที่เครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการส่งงานไปหาคุณครูเรียบร้อยแล้ว คุณครูลองไปตรวจงานนะครับ ขออนุญาตเปิดที่ฝั่งของคุณครูเลยนะครับ อ่า กด add responses นะครับ อ่า กดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ที่งานนะครับ โทษทีนะครับ ก็จะเห็นว่ากาก้าส่งงานเข้ามาแล้วนะครับ อ๋อ เรียบร้อยเลยนะ โอเค กดถูกใจนะครับ สมมุติว่านะครับ คุณครูเห็นว่ากาก้าทำไม่ครบนะครับ บอกว่าทำได้ทำได้ถูกต้องเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้พิมพ์เพิ่มเติมว่า ช่วยทำให้ครบทุกข้อด้วยครับผม แล้วก็กดโพสต์นะครับ อ่า โอเคนะครับ ทีนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่า เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ถ้านักเรียนทำผิด หรือทำไม่ครบ นักเรียนจะไปแก้อย่างไร แก้ไขแบบนี้เลยครับ ทีนี้สมมุตินะครับว่านักเรียนทำงานไม่ครบหรือว่าไม่ถูกต้องเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่ามันน่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีหลาย ๆ งานเลยด้วยซ้ำนะครับ ที่นักเรียนทำไม่ถูกต้องหรือว่าทำไม่ครบ ครูก็จะตรวจงานเสร็จแล้วก็จะมีการคอมเมนต์บอกนักเรียนว่าอ่า หนูทำไม่ครบนะ หนูยังทำไม่ถูกต้องนะ ลองกลับไปทำใหม่อะไรประมาณนี้คำถามคือนักเรียนจะกลับมาทำใหม่ได้ยังไงนะครับ นักเรียนก็จะต้องกลับมาที่นะครับ Journal นะครับ แท็บ Journal ก็ได้ตรงนี้นะครับผมก็จะเห็นงานของตนเองนะครับ ทีนี้ให้มองไปที่งานที่ตนเองต้องการจะแก้ไขหรือทำให้ครบนะครับ ด้านล่างของงานนั้นๆนะครับ ก็จะมีนะครับว่าเฮ้ยคุณครูกดถูกใจ คุณครูคอมเมนต์มา คุณครูบอกว่าทำได้ถูกต้องเลยครับ ช่วยทำให้ครบทุกข้อด้วยครับผม อ๋อ คุณครูบอกไว้ ก็กดไปที่จุดสามจุดนะครับ หลังจากที่นักเรียนกดจุดสามจุดแล้วนะครับ จะเห็นนะครับเมนูปรากฏขึ้นมามากมายเลย เริ่มต้นตั้งแต่ delete post copy and edit นะครับ นักเรียนก็เพียงแค่กดไปที่ปุ่มที่เขียนว่า edit post ครับ กดเลย นี่นะครับ ครูก็ได้มีการตรวจแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าในช่องที่เป็นคำอธิบายหรือว่าคอมเมนต์เนี่ยขึ้นมาเป็น pop up เลยนะครับ ว่าครูบอกว่าทำถูกเลยครับทำได้ถูกต้องเลยครับ ช่วยทำให้ครบทุกข้อด้วย อ๋อ คุณครูให้ทำให้ครบทุกข้อ นักเรียนก็จะมาทำเพิ่มเติมต่อนะครับ อันนี้ขออนุญาตกด duplicate นะครับ โอเค อันนี้กด duplicate สมมุติว่าผมเป็นนักเรียนผมก็จะทำตามที่คุณครูบอกนะครับ โอเค อันนี้ก็พิมพ์ลงไป อันนี้คือ pen นะครับ โอเค อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็น cow นะครับ โอเค อันนี้เป็นตุ๊กตานะครับ โอเค หลังจากที่นักเรียนทำครบแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นการแก้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนอยากให้คุณครูรู้ว่ามีการแก้งานแล้วนะครับ นักเรียนก็คอมเมนต์ต่อเลยนะครับ ว่าครูครับ ผมทำงานครบแล้วครับ ช่วยตรวจ ด้วยครับผมอ่ากดโพสต์เลยนะครับปึ๊บ โอเคนะครับทีนี้กลับมาดูที่ฝั่งของคุณครูนะครับกลับมาที่ฝั่งของคุณครูนะ คุณครูก็จะกดไปที่งานของกาก้าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาทำงานได้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับคุณครูก็จะกดคอมเมนต์ให้ว่า ยอดเยี่ยมมากครับ นี่แล้วก็กดโพสต์นะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการแต่เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างกิจกรรมหรือมอบหมายงานแบบให้นักเรียนพิมพ์ตอบนะครับและเมื่อพิมพ์ตอบเสร็จแล้วนะครับครูก็ตรวจงานให้นักเรียนแล้วก็นักเรียนทำผิดคุณครูสามารถให้นักเรียนแก้ไขงานได้ด้วยอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดครบถ้วนในคลิปนี้เลยนะครับ ทุกท่านชอบคลิปนี้ไหมครับเห็นว่าคลิปนี้เป็นยังไงกดถูกใจกดไลค์ได้นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันหรือว่าใครได้นำนะครับ ประโยชน์จากคลิปนี้ไปใช้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้เพื่อเพิ่มความชื่นใจให้กับ Teachdent Share ว่าเฮ้ย Seesaw มันเป็นประโยชน์จริงๆนะมันใช้ได้จริงนะมันใช้งานง่ายนะมันจัดระบบงานได้นะพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเถอะครับเพื่อที่จะให้ Teachdent Share เนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปของ Seesaw ให้จบนะครับผม และจะเพิ่มกำลังใจแบบคูณสองนะครับหรือแบบทวีคูณได้ง่ายๆครับเพียงแค่กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับเดี๋ยวเรายังอยู่กันที่ Seesaw ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวีดัสสวัสดีครับ